นี่เด็ดใบกะเพราผู้สาว โอ้ เดี๋ยวเราเอามาให้ เดี๋ยวเราวิ่งเสร็จก่อนได้ไหม
ไปกับใครอ่ะ
เนี่ยไง ไปกับน้อง
ไปกับผู้บ่าวบ่
เออ
เองทำอะไรผัวข้า
เราไม่ได้มา ไม่ได้ทำอะไรผัวเธอเลย
ในผัวเธอ
เออ เราเพื่อนกัน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เราเพื่อนกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวปั้มบ้าอะไร เออ เดี๋ยวเราเอามาให้นะ เราแวะขอกำลังใจหน่อย เราจะไปวิ่งค่ะ
อ๋อ ขอให้ตายไวๆ
อะไรนะ ขอกำลังใจก่อนเร็ว
ไปงานสู้ๆนะแก
โอเคค่ะ นางจะมาก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปก่อนนะ โอลาค่ะ
เดี๋ยวข้าถามก่อน
อะไรคะ
มีผู้ชายแอบชอบข้า
ใครเหรอ
ใครวะ
ใครไม่รู้อ่ะ
เหรอ
คนที่ไปวิ่งอ่ะ ใส่เสื้อเขียวๆอ่ะ
เหรอ ใครอ่ะ
ให้แกช่วยด้วยนะ
เฮ้ย เดี๋ยว เราไม่ใช่หน้าเสื้อเขียวนะ
จริงๆ
ใครคะ
ชายสองคนนะ มันแอบชอบข้า
เหรอ
ให้แกช่วยนะ
โอ้ ช่วยให้เราช่วยทำอะไรคะ
แต่มันไปไกลๆ
โอ้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอ มีปืนไหม
โอ้ย บอกไปทัวร์
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ ขอกำลังใจมาอีกสักรอบหนึ่งเร็ว
เอาละกัน สองคนสู้ๆนะ
โอเคค่ะ ดูแล้ว พูดแล้ว โอ้ย ขอให้ได้จับเอ้ย แต่สั่งค่ะ
กูรู้มึงตบกู
โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเราเอาสายมาให้
ฮะ
เดี๋ยวเราสายมาให้เนาะ เดี๋ยวเรามาให้ โอเคค่ะ เว้ย หวยมันที่ถูกใจละ